อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่ในคอร์สเรียน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมเอามาเพิ่มให้นะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยทำคลิปวิดีโอไม่เก่งนะครับ แล้วก็ตัว TikTok เองเนี่ยเขามีตัววิดีโอผู้สร้างใช่ไหมครับ ก็คือตัว ตัวนี้พอเราเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีตัววิดีโอผู้สร้างใช่ไหมครับ ก็คือเอ่อ อันไหน อันนี้เห็นไหมครับ สร้างคอนเทนต์ ซึ่งทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอยากใช้ใช่ไหมครับ อยากใช้ก็กดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีสินค้าให้เราเลือกเห็นไหมครับ เต็มเลย เราอยากใช้ตัวไหนเนี่ยเรากดมันก็จะมีมันก็จะทำเป็นตัวอย่างให้เราใช่ไหมครับ ทีนี้สมมติว่าเราอยากทำเราอยากขายสินค้า สมมติว่าเราอยากขายสินค้าเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นไม้กวาดอะไม้กวาดนะครับ เราเราอยากขายไม้กวาดนะครับเพื่อนๆทีนี้ไม้กวาดเราเนี่ย เราก็จะต้องดูว่าในไม้กวาดเราเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นใน Shopee ใน Lazada เนี่ยมีไหมอ่ะตอนนี้ผมจะไปเน้นการทำ Shopee ก่อน แต่ว่าหลักการเดียวกันได้หมดเลย นะครับอ่ะสมมติผมจะเอารูปภาพอันนี้สินค้าตัวนี้แล้วกัน ผมก็จะเอาสินค้าตัวนี้นะครับแคปหน้าจอ แล้วก็เอาไปหาในในไหนครับ เอาไปหาใน Shopee อ่ะสมมติว่าผมเอาไปหาใน Shopee แล้วกัน อันนี้ผมว่าเข้ามาใน Shopee เนาะ ผมก็จะเข้ามา Shopee นะครับพอผมเข้ามาใน Shopee เสร็จปั๊บผมก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราเลือกรูปภาพได้ใช่ไหมครับ เราเลือกรูปภาพได้ เราก็เลือกรูปภาพไปแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมมาแล้วเต็มเลย เราอยากขายสินค้าตัวไหน เราอยากขายรูปภาพอันไหนเราเลือกได้ใช่ไหมครับอ่ะสมมติผมอยากได้อันนี้ ผมก็กดตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับ ใช่กันอันเดียวกันไหมเดี๋ยวเราลองดูซิ ต้องดูว่ามันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่านะครับอ่ะอันเดียวกันถ้าเราจำไม่ผิดนะครับ ก็คืออันเดียวกัน ไม้แปรง ทีนวันนะครับนี่นะครับ หรือว่าถ้าเรากลัวว่ามันไม่เหมือนกันเนี่ยเราลองย้อนออกมาดูว่าเหมือนกันหรือเปล่า แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกันถ้าเราอยากให้รูปภาพเหมือนกันก็นี่เลือกที่อันนี้ก็ได้ ดูอัตราการขายก็ได้นะครับ อันนี้ขายเยอะมากเลยนี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้ขายเยอะผมก็จะเลือกอันนี้อ่ะแล้วผมก็จะปักหมุดไว้ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีพวกรีวงรีวิว อันนี้ผมปักหมุดไว้แล้วนะ แล้วก็ผมก็จะเพิ่มไอ้สินค้าตรงนี้เนี่ย ที่ผมจะใช้เนี่ยเอาไปไว้ที่ showcase ด้วยเอ้ยไม่ใช่เอาไว้ที่ไม่ใช่ showcase เอาไว้ที่ในตัวคอลเลกชันนะกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปไว้ที่คอลเลกชันด้วย นี่นะกดไว้ที่คอลเลกชันนะครับ แล้วก็เอาเป็น อ่าผมก็จะตั้งเป็นสินค้าแนะนำแล้วกันคอลเลกชันนะครับ คอมมิชชั่นไม่สูงนะเพื่อนๆเพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับ พยายามหาอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆไปหาคอมมิชชั่นสูงๆเนาะนะครับอ่ะสินค้าแนะนำแล้วกัน นะครับ ก็เลือกเป็นสินค้าแนะนำไว้ นะครับ อันนี้ก็คือใน ในตัวของอะไรครับ ในตัวของ Shopee ถ้าเราถ้าเป็นใน Lazada ล่ะ Lazada เนี่ยมันก็มีระบบให้เราสแกนภาพเหมือนกันเห็นไหมครับเขาจะมีระบบให้เราสแกนภาพเหมือนกันแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปใน Affiliate ของเขาซิมีให้เราสแกนภาพไหมใน Affiliate ของเขาเนี่ยก็ไม่มีไม่ไม่มีเห็นไหมไม่มีให้เราสแกนภาพ นะครับเนี่ยพอผมเข้ามาใน Affiliate ของเขามันไม่มีให้สแกนภาพ ก็จะใช้ต้องใช้หลักการเดียวกันก็คือ ของของอ่า Lazada เนี่ยเราเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอามาทำรูปภาพตรงนี้ปั๊บเข้าไป นะนะครับปึ๊บนี่เลย เห็นไหมครับก็จะมีสินค้าตัวที่เราอยากขายเพิ่มขึ้นมาเต็มเลย แต่ในนี้เนี่ยเหมือนใน Lazada เนี่ยจะแพงกว่าเห็นไหมครับแต่เราก็สามารถเลือกเลือกตัวที่มันใกล้เคียงได้นะครับ ก็เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะซื้อตัวไหน ซื้อกับใครเห็นไหมคุณสมบัติมันใกล้เคียงกันหมด มันคล้ายกันหมดเลย เราก็ไปเน้นดูว่าตัวไหนมีคนซื้อแล้วก็มีมีคนขายมากเห็นไหมครับเนี่ย สองอันนี้เท่ากันเลย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับสี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเห็นไหมเนี่ย three in one three in one อันนี้มัน three in one เหมือนกันอ๋ออันนี้ two in one อันนี้ three in one เนี่ยมันก็ต้องดูนะ two กับ three นะครับเพื่อนๆว่าสินค้าเราเนี่ยเป็น two หรือ three อ่ะคราวนี้เราเข้ามาใน ใน TikTok ของเราของเรามันเป็นทั้ง two แล้วก็ three เห็นไหมครับแปลว่าได้ทั้ง two และ three เห็นไหม two in one แล้วก็ three in one and two two in one and three in one แปลว่าเราขายได้ทั้ง สอง แบบนะครับ จะเป็น three in one หรือ two in one ก็ได้ โอเคไหมเนี่ยเราก็สามารถที่จะขายได้ทั้ง สอง อันเลยนะครับเนี่ยเราจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้ three in one เห็นไหมครับอืม เห็นไหม หรือว่ามันไม่มีเป็นแบบแพ็คก็ไม่เป็นไร สมมุติว่าเราจะเลือกอันนี้แล้วกันเนี่ยเราก็เข้าไปดูเนาะนะครับอ่ะอันสีขาว นี่เห็นไหมอันนี้มีวิดีโอด้วย เราก็สามารถโหลดวิดีโอไปลงได้ด้วย แล้วก็ปักหัวใจไว้ได้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็เราสามารถที่จะคัดลอกนะครับ หรือว่าแชร์นะครับ ไปยังสื่อต่างๆ ได้เห็นไหมมีคัดลอกมีโหลดภาพนะครับ แต่ว่าใน ในของ Lazada เนี่ยมันไม่มีให้เราทำไอ้นั่นก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดคัดลอกได้นะครับ แล้วเราก็ กดคัดลอกตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะไม่สามารถที่จะคัดลอกแล้วเอาไปแชร์ได้เลยนะ ที่ผมให้กดคัดลอกเพราะว่าในระบบของ Lazada เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะพอเรากดคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมกดคัดลอกละ ผมก็จะย้อนออกมานะครับ ผมย้อนออกมาในในส่วนนี้ ถ้าเราต้องการเอาสินค้าของ Lazada ไปไปคัดลอกเห็นไหมมันต้องทำวิธีนี้ นะครับ แล้วเราก็กดคัดลอกนะครับ นี่เห็นไหมก็กดคัดลอกไป อ่ะคัดลอกและแชร์อ่ะเห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อความมีรูปภาพมีอะไรเงี้ยขึ้นมา เราก็สามารถ Copy แล้วเอาไปลงได้นะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าเราจะเอาเป็นของ Lazada ไปวางด้วยนะครับ ก็กดคัดลอกไป แต่ว่าของ Lazada มันมีแค่อันเดียวเห็นไหมครับ แล้วก็เอาไปวางแบบนี้นะ อ่ะผมก็จะเอาไปวาง ใช้อันเดิมก็ได้ ใช้อันนี้ก็ได้นะครับอ่า อันนี้นะอ่ะแล้วผมก็จะเอาไปวางเนาะ ปั๊บนะครับเห็นไหมอันนี้ของน้องลามาแล้วมีข้อมูลมาด้วยนะครับ อันนี้นะนี่เลยของลาปุ๊บทีนี้ของพี่ Shopee เราของพี่ Shopee เราก็เราก็เข้าไปใน Shopee ของเราที่เรากดใจไว้ใช่ไหมครับ ก็กดคัดลอกมา กดคัดลอกมาเลยนะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยอันนี้คือเราทำคู่กันได้เลยนะครับเพื่อนๆเราทำคู่ได้เลยนะจะเป็น Shopee จะเป็น Lazada แล้วแต่ลูกค้าคลิกเลือกเอาพอลูกค้าก็อ่านออกแล้วเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับก็ให้เขาเลือกซื้อเอาอ่ะต่อมาประเด็น ต่อมาทีนี้พอเราเราได้ทั้งลิงก์ทั้งสองทั้งทั้ง Shopee และ Lazada แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลิงก์ของ TikTok ด้วยทำยังไง ก็คัดลอกลิงก์ของ TikTok เข้าไปวางด้วยครับนี่เลย นี่เลยลิงก์ที่ TikTok เราข้างบนนี้กดคัดลอกครับ แต่สินค้านี้เราต้องโชว์ต้องดึงไว้ที่ showcase ก่อนนะ ต้องดึงถ้าเป็นของพี่ติ๊กเนี่ยพี่เพื่อนๆต้องดึงไว้ที่ showcase ก่อนนะครับอืม มาพี่ติ๊กเราอ่ะวางไปเลยครับพี่ติ๊กอ่ะมาเลยสามอันเลยให้เลือกกันอ่ะให้ลูกค้าเลือกเอาอันนี้ก็แบบนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วต่อไปเราต้องการที่จะนะครับเราต้องการที่จะ เอาสินค้าตัวนี้เนี่ยทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับทำเป็นคลิปวิดีโอซึ่งเราจะเลือกทำเป็นคลิปวิดีโอจากตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าเราจะเข้าไปที่ showcase ก็ได้อ่ะสมมติเข้าไปที่ showcase แล้วกัน ไอ้ไม่ใช่เข้าไปที่ showcase เข้าไปที่สร้างคอนเทนต์ตัวนี้นะครับอ่ะสร้างคอนเทนต์เสร็จแล้วเราก็กดตัวนี้ เพราะเราต้องการอันนี้เนาะนะครับเราก็กดไปเลยถัดไปครับกดถัดไป ตรงนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมีเนี่ยมีสมบัติทดแทนแนะนำอ่า อันนี้เราไม่รู้มีทดแทนไหมเราอาจจะมีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางขายดีที่สุดอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ นะครับซึ่งมันจะเลือกได้กี่อันไม่รู้เนี่ยอ่ะเลือกได้หมดเลยอ่ะ เลือกได้ห้าอันเลยอ่ะแล้วก็มี call to action ด้วยตรงนี้เนี่ยนะครับ ระบบเนี่ยเขาจะเลือกขึ้นมาให้เราอัตโนมัติซึ่งมีความยาวอยู่เท่านี้เราจะแบบลดล้างสต็อกหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยหรือจะไม่เขียนก็ได้นะครับหรือจะไม่เลือกไอ้ตรงนี้ก็ได้ นะครับอันนี้เพื่อนๆเลือกลองเล่นเอาเพราะว่าเราทำกี่อันก็ได้นะครับเราทำซ้ำกี่ครั้งก็ได้เสร็จแล้วเราก็กดสร้างครับ กดสร้างไปเลยนะ ก็รอให้ตรงนี้ประมวลผลการทำแบบนี้เนี่ยนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมลืมไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยย้อนออกไปก็คือก่อนที่เราจะมาทำวิธีทำตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมแคปรูปภาพไปแล้วอ่ะผมลืมไปว่าผมแคปหน้าจอไปแล้ว ใช่ไหมครับพอผมแคปหน้าจอไปแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีคือเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวรูปภาพอันเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เราแคปหน้าจอไว้เนี่ยไปใช้งาน นะครับก็คือเอาไปทำหน้าปกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวรอ อืม ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับมันมีหน้าปกเนี่ยที่เพื่อนๆไม่ค่อยไม่แก้กันเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นหน้าปกแบบนี้ ซึ่งผมมองว่ามันไม่โอเคเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเป็นหน้าปกแบบนี้แต่ไม่เป็นไรช่างมันเราปล่อยผ่านไปเลยเราโพสเลือกเลือกถัดไปเลยนะครับ อ่ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรตรงนี้ช่างมันนะครับเพื่อนๆตรงนี้ไม่เป็นไรเราเราไม่ได้แก้ไขก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปแก้ในนู้นในหน้า tiktok อีกทีหนึ่ง นะครับไปทำปกในหน้า tiktok อันนี้ปล่อยผ่านไปนะอ่ะแล้วเรากดโพสไปที่ tiktok ครับหน้านี้ไม่ต้องสนใจมันนะเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปแก้ข้างในนะครับตรงนี้เนี่ยมันมันขึ้นว่าแข่งแปลงขัดทีนมัน นะครับเราอาจจะไม่ใช้คำว่าแปลงขัดเราอาจจะใช้เป็นว่าตรงนี้เขียนเลยว่านะครับสั่ง สินค้า ที่นี่ หรือเราอาจจะเป็นโปรวันนี้ เท่านั้นอ่ะสมมตินะเราอาจจะใช้คำว่าโปรวันนี้เท่านั้นถ้ามันสามารถสามารถสามารถถ้ามันสามารถพิมพ์ได้เนี่ยมันจะขึ้นถูกขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับอ่ะเห็นไหมโปรวันนี้เท่านั้นเห็นไหมแปลว่าเราสามารถใช้ได้นะครับเราก็กด กดเอ่อกดตรงไหนก็ได้เป็นช่องว่างนะครับแล้วเราก็กดเพิ่มไปนะทีนี้เนี่ยอันนี้ของบางคนถ้าไม่เคยทำก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เราก็ตั้งไว้นี้ก็คือแสดงแสดงให้กับทุกคนนะครับแสดงกับทุกคน อ่ะแสดงให้กับทุกคนนะครับแล้วก็เพิ่มไปนะครับ เพิ่มได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งเพิ่มระบบมันน่าจะรวนไหมครับเพื่อนๆนะเออมันรวนจริงด้วยนะครับมัน error เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งระบบมันรวนจริงๆด้วยนะครับเราก็จะต้องพิมพ์หลายๆครั้งหน่อยคราวนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับเราไม่ต้องมาสนใจเราสามารถเอาเขียนไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไปสไลด์ทำภาพในในไหนครับในในเอ่อ เอาไปโพสที่อื่นแต่เราถามว่าเราจะโพสในนี้ได้ไหมได้นะครับถ้าเราอยากโพสอ่ะปึ๊บเราย้อนมาตรงนี้ก่อน ผมคลิกตรงไหนผมคลิกตรงคำว่าแก้ไขตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้มันมีระบบแก้ไขอันใหม่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นรูปภาพที่เราเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยแก้ไขกันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะแทรกหรือวางเอารูปภาพที่เราแคปมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยมาวางได้เลยเห็นไหมแคปแคปแคปที่เราแคปมานี่ เห็นไหมครับที่เราแคปมานี่เอามาวางได้เลยนะครับซึ่งระบบเนี่ยมันจะเลือกเอามาให้เราประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถทำให้มันเต็มหน้าจอได้นะครับแบบนี้อ่าแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็อาจจะเขียนเป็นเป็นอะไรอ่ะโปรโมชั่นวันนี้นะครับอืมเราอาจจะเขียนพวกมีไปทงไปทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆโอเคพอมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมรูปภาพมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาให้เราแล้วมันก็จะเป็นขยับแบบนี้ขึ้นมา ให้เราแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีข้อดีทีนี้มีอะไรเนี่ยเห็นไหมครับมันก็สามารถที่จะเอาไปลงโพสต์ลงอะไรได้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะเซฟออกไปทีนี้พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแต่ให้เราถัดไปเลย เราไม่สามารถเซฟได้วิธีการจะเซฟก็คือให้เรากดที่ตรงนี้ย้อนกลับมาครับ เห็นไหม กดย้อนออกมาพอเรากดย้อนออกมาแล้วเนี่ย นะครับพอเรากดย้อนออกมาเนี่ย เราสามารถที่จะโหลดคลิปอันนี้ออกมา อันนี้ผมไม่ได้ใส่เสียงเพลงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าในในนี้มันมีเสียงเพลงไหมซึ่งเสียงเพลงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ปิด แนะนำนะครับเข้ามาแล้วก็ปิดเลย ไม่ต้องเปิดเสียงเพลงเลยสักอันเดียว นะครับเนี่ย ในเนี้ยให้กดปิดไปเลยนะครับเสียงเพลงอ่ะ ให้เพื่อนๆกดปิดไปเลยไม่ต้องเปิดนะครับแต่ถ้าจะใช้เสียงเพลงแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้เสียงเพลง ให้เพื่อนๆใช้เสียงเพลงที่มันเป็นเสียงเพลงเชิงพาณิชย์นะครับ บัญชีที่คุณใช้ต้องเป็นบัญชีเชิงพาณิชย์นะเสียงเพลงเชิงพาณิชย์เท่านั้น นะครับถ้าไม่ใช่แนะนำอย่าใช้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปใช้ในที่อื่นแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์จะโดนละเมิดจะโดนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำไม่ต้องใส่เสียงเพลงเอาเสียงเพลงเนี่ยเสียงเพลงค่อยเอาไปใส่ในในแพลตฟอร์มอันอื่นเอา นะครับแพลตฟอร์มไหนเราก็ไปเลือกใส่แพลตฟอร์มนั้นแต่ถ้าจะเป็นเสียงเพลงก็ให้เป็นเสียงเพลงเชิงพาณิชย์นะโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะโหลดวิดีโอตัวนี้ออกมาได้นะแล้วก็กดโหลดเลย แล้วเราก็รอ อันนี้คือเราทำเสร็จแล้วนะ เนี่ยแล้วเราโหลดคลิปมาเห็นไหมครับเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปนั่งภาวะพะวงว่าจะติดลายน้ำไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยพอเราทำคลิปตรงนี้มันจะไม่ติดลายน้ำเออนะครับมันจะไม่ติดลายน้ำที่ผมแนะนำตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเอ้ยเอาไปทำใน Shopee ก็ติดลายน้ำเว้ยเอาไปทำใน แพลตฟอร์มไหนมันก็ติดลายน้ำแต่พอคุณเอามาทำใน TikTok เนี่ยยังไงมาถ้าคุณจะทำเป็นภาพสไลด์เหมือนกัน ทำในแพลตฟอร์มไหนคุณก็ทำภาพสไลด์ทำไมคุณไม่ทำที่เดียวในพี่ติ๊กให้จบแล้วง่ายด้วย ประเด็นต่อมาคือคุณขายสินค้าในพี่ติ๊กได้ด้วย ถามว่าทำคลิปแบบนี้ นำส่งไหม ถ้าเกิดว่าคุณทำคลิปแล้วนะครับ คุณใช้เสียงพากย์เอง เนี่ยทำคลิปแบบนี้แต่คุณลองใช้เสียงพากย์เองพูดเองให้เป็นเป็นช็อตๆมันมันคลิปมันวิ่งนะครับผมจะบอกให้สองร้อย สามร้อยวิวก็ช่างมันเพราะว่าวิวเนี่ยไม่ไม่ได้มีผลแต่เน้นเรื่องของการที่มีคนเห็นคลิปคุณเยอะๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้มีคนเห็นคลิปคนเยอะคุณต้องทำคลิปพากย์เยอะๆพากย์เสียงลงไปเลยครับห้าคลิปสิบคลิปแล้วเดี๋ยวมันมันขายได้เองเห็นไหมตอนนี้เนี่ยคลิปเราเสร็จแล้วอ่ะทีนี้เราไปดูกันว่าคลิปเราเนี่ยอยู่ตรงไหนคลิปเราเนี่ยพอเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับตรงนี้มันมันนิ่งตรงนี้แปลว่าเสร็จแล้วคลิปเราเนี่ยจะถูกเอาเก็บไว้ในนี้ในคลังอัลบั้มของเราเห็นไหมครับนี่มาแล้วนี่คลังอัลบั้มของเราซึ่งตรงหน้าปกเนี่ยอ่ะย้อนออกมาตรงหน้าปกนะครับตรงหน้าปกเนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นแรงจูงใจ เพื่อเป็นแรงจูงใจเราอาจจะใส่เป็นโปรโมชั่นวันนี้ เท่านั้นนะครับโปรวันนี้เท่านั้น นะครับโปรวันนี้เท่านั้นอ่ะคุณอาจจะใส่เป็นโปรวันนี้เท่านั้นก็ได้ นะครับอ่ะแบบนี้ไปหรือบางคนบอกว่า อ่าอยากใส่ราคาเข้าไปได้ไหมคุณอยากใส่ราคาเข้าไปก็ได้นะครับคุณอยากจะใส่ราคาเข้าไปก็ได้ เออคุณก็ดูว่าราคาสินค้าตัวนี้มันเท่าไหร่นะครับเนี่ยมันก็จะมีขึ้นราคาเดี๋ยวดูซิว่ามันมีบอกราคาไหม ส่วนใหญ่สินค้าพวกนี้มันจะมีบอกราคานะครับมีไหม อ่ะมันไม่ได้บอกราคาก็เราไปดูราคาใน Shopee ก็ได้อ่ะในในพี่ติ๊กก็ได้เนี่ยเห็นไหม ในในพี่ Lazada เราเนี่ยสามสิบสามบาท เราก็อาจจะในพี่ติ๊กใน Shopee Shopee เรากี่บาทเดี๋ยวดูซิ เราหาไม่เจอก็เข้าไปดูใน showcase นะครับอ่ะ เข้าไปที่โปรแกรม นะครับแล้วเราก็ ดูที่นี่เลยนะครับ Collection ที่ผมบอกให้เอาไว้ที่ Collection เพราะว่าเราสามารถเข้ามาดูในใน Collection ได้ไง นะครับว่าสินค้าเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ นะครับอ่ะสินค้าเนี่ยมันราคาอยู่ที่นะครับ ของของพี่ของพี่ส้มเราก็สามสิบสามเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะใส่เป็นโปรวันนี้อ่ะโปรวันนี้นะครับโปรวันนี้อ่ะสมมุติ นะครับถามว่าอ่ะแล้วถ้าลูกค้าคลิกเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ราคานี้อ่ะก็ก็คุณเข้ามาในจังหวะที่มันไม่ใช่วันนี้ไงเห็นไหมครับเราก็ใส่เข้าไปเลยสามสิบสามแบบนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นแรงจูงใจอ่ะสมมุติเราบอกว่าจิ้มจิ้มอ่ะเราอาจจะใส่เป็น ลูกศรนะครับหรือว่าเราอยากจะใส่พวก emotion นะครับบางคนบอกว่าคุณตุ๊กใส่เป็น emotion ได้ไหมเราใส่ emotion ได้กดย้อนตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็มาเลือกตรง emotion ตรงนี้นะครับนี่ emotion นี่กดเข้าไปครับ แล้วเราก็ไปเลือก emotion ที่มันเป็นลูกศรนะครับ คุณอยากให้ emotion เนี่ยมันไปวิ่งตรงไหนตอนไหน ตรง emotion เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีกำหนดเวลา คุณคลิกตรงกำหนดตรงตรงมันแล้วมันกำหนดเวลาเห็นไหมครับ ก็คลิกไปกำหนดเวลา คุณอยากให้มันไปไปวิ่งตอนไหน คุณก็ลากจากตรงนี้ไป ลากไปถึงตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ลากไป อันนี้ก็คือสอนตัดตัดคลิปไปด้วยในตัวเนาะนะครับ นี่เห็นไหมลากไปแบบนี้นี่นะครับ คุณอยากให้มันจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็ลากมันลากลากลงมา คือไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยคุณก็ลากมันลงมา ให้มันมาอยู่แถวๆนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ หรือให้ไปอยู่ประมาณแถวนี้อ่านะครับ เนี่ยก็ได้ แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับอ่าเห็นไหมพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะวิ่งไปเองแต่นี่เมื่อกี้คุณแก้ไขไปแล้วนะครับ คุณก็ต้องโหลดใหม่ คุณก็คลิกโหลดใหม่ คลิกโหลดใหม่เลย คลิกไป อืมเห็นไหมครับ คุณก็โหลดไป ประเด็นก็คือว่าคุณก็สามารถเอาอันเนี้ยไปโพสต์ได้ทุกที่ ใช่ไหมครับ คุณก็ไปโพสต์ได้ทุกที่เลย คุณอยากไปโพสต์ที่ไหนอะอ่าไปโพสต์ใน Shopee ก็ได้ เอาไปโพสต์ใน Facebook Reel ก็ได้ เอาไปโพสต์ใน YouTube ก็ได้ เอาไปโพสต์ใน Line โอ เอ ก็ได้ เห็นไหม หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆ ทุกที่โพสต์ได้หมดเลย เหมือนทำคลิปครั้งเดียว ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไปใช้อะไรครับ ไม่ต้องไปใช้ตัว CapCut ให้เหนื่อยด้วย เอาเนี้ยง่ายดี เพราะยังไงคุณก็ทำภาพสไลด์เหมือนกัน จริงไหมยังไงคุณก็ทำภาพสไลด์เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำให้มันแปลกใหม่เพิ่ม คุณก็โหลดอันนี้ลงมาเสร็จ แล้วคุณก็ไปแก้ไขไอ้ตรงนี้ มันจะมีให้คุณเลือกภาพมาแก้ไขอีกก็ค่อยแก้ เห็นไหมมาแล้วเรียบร้อยเสร็จ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เห็นไหมเราลองเข้าไปดูครับ มาแล้วนะครับเนี่ย ภาพเรามาแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่มาแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับ ราคาต่างๆอ่ะ เนี่ย เห็นไหมขึ้นมาแล้ว แค่นี้เอง เรียบร้อยนะครับ โอเคไหมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ลองเอาไปใช้กันดู ผมเชื่อว่ามัน มันช่วยทำให้เรามีวิถีวิถีแล้วก็มีเครื่องมือเล่นได้ เยอะมากนะครับ เออ เยอะมากนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโพสต์เลยอันเนี้ยไหนๆก็ทำแล้วก็โพสต์เลยนะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ ฝากไว้ ลองไปทำกันนะครับ ติดอะไรก็สอบถามเนาะนะครับ วิธีการทำก็คือการลงมือทำอยากมีรายได้ต้องลงมือทำให้มากที่สุดนะครับ